บ้านเพื่อคนไทยล็อตแรก 3 ทำเล นายกอิงกดปุ่ม 20 มกราคม 68 นี้นะครับ เปิดคอนโดในเมืองกว่า 4,000 หน่วยครับ มาอัปเดตความคืบหน้านโยบายบ้านเพื่อคนไทยของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรเพื่อสร้างโอกาสเข้าถึงการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ของผู้ที่มีรายได้น้อยและปานกลาง ตั้งเป้าก่อสร้างโครงการจำนวน 100,000 หน่วย ภายในระยะเวลา 3 ปี 2568 ถึง 2570 นะครับ เงื่อนไขผ่อนปรนโดยเปิดให้ผู้ที่มีสิทธิ์ซื้อไม่ต้องมีเงินดาวน์และมีภาระผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 บาท ซึ่งก็ถือเป็นเพียงโครงการนำร่อง เพราะสำรวจดีมานด์ที่แท้จริงพบว่ามีคนไทยกำลังซื้อระดับล่างยังไม่มีบ้านเป็นของตนเองถึง 6 ล้านหน่วย จากจำนวน 20 ล้านครัวเรือน โดยมีสินเชื่ออายุการผ่อน 30-40 ปี แต่จะได้สิทธิ์อยู่อาศัยนานถึง 99 ปีครับนายศึกนิตศรีจอมขวัญรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเปิดเผยนะครับว่านโยบายบ้านเพื่อคนไทยสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยและปานกลาง จากการสำรวจความต้องการในเบื้องต้น พบว่าเสียงตอบรับดีมากครับ โดยในวันจันทร์ที่ 20 มกราคมนี้นะครับจะเปิดดูบ้านตัวอย่างเป็นวันแรก รวมทั้งเปิดให้จองล็อตแรกจำนวน 4,410 ห้องด้วยกันครับ ซึ่งในเบื้องต้นนั้นนะครับกำหนดพื้นที่การจัดทำโครงการนำร่อง 3 แห่ง ได้แก่ 1 บริเวณสถานีรถไฟเชียงราก แลนด์พลอตมีพื้นที่ใหญ่สามารถสร้างได้กว่า 2,000 หน่วยครับ 2 บริเวณสถานีรถไฟธนบุรีจำนวนกว่า 1,000 หน่วย และ 3 ครับ ย่านกิโลเมตรที่ 11 อยู่ด้านหลังสำนักงานใหญ่ปตท.จำนวนกว่า 1,000 หน่วยครับ ทั้งนี้นะครับบ้านเพื่อคนไทยได้ออกแบบบ้านที่อยู่อาศัย 2 ประเภทด้วยกันนะครับ คือคอนโดมิเนียม low rise พื้นที่ใช้สอยแบ่งเป็น 1 ห้องนอน 30 ตารางเมตร กับแบบ 2 ห้องนอน 40 45 51 ตารางเมตร และอีกหนึ่งรูปแบบจะเป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน บนพื้นที่ 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 50 ตารางเมตรครับ